คุณไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากคุณมีเงินเกิน500,000ขี้ขาม <laughs> ว่าได้มันจะขวางเป็นคนจนบ่ได้แต่จะขวางเป็นคนรวย สมัยไหนบุนี่ <laughs> รักรวยแต่สมัยไหนบุ <laughs> คุณไม่ได้รับสิทธิ์ เนื่องจากคุณมีเงินเกิน500,000ขี้ขาม <laughs> ว่าได้มันจะขวางเป็นคนจนบ่ได้แต่จะขวางเป็นคนรวย สมัยไหนบุนี่ <laughs> รักรวยแต่สมัยไหนบุ
<laughs> คุณยาย <laughs> คุณยายบอกขี้ขามึงเอ้ย <laughs> บอกคุณไม่ได้รับสิทธิ์ คุณเป็นคนรวย คุณมีเงินเกิน500,000 บาทนะ <laughs> คุณไม่ได้รับสิทธิ์ <laughs> คือเขามีการประกาศนะเงินเฟส อะไรเฟส2ดิจิตอลของเขาเนี่ยนะก็จะว่าแจกคนอายุ60ขึ้นไป <laughs> นะครับก็มีการประกาศสิทธิ์ปรากฏคุณยายบอกขี้ขามึงเอ้ย <laughs> กูเป็นคนรวยเนี่ยบ่ได้อะ <laughs> มีเงินเกิน500,000ขึ้นไปว่าซั่น โอ้ย <laughs> นั่นแหละครับท่านผู้ชมฮะนะ ใครมีเงินเกิน500,000มาสั่นโอ้ เขาคิดจากอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเขาคิดจากเงินเข้าบัญชีหรือเปล่า เขาคิดจากอะไรคิดจากเงินที่เคยเข้าบัญชีมาหลายๆปีรวมกันหรือเปล่า เขาทำไมเขาไม่คิดจากเงินเก็บที่เรามีบ้างวะ นะครับ โอ้โห นะคุณยายยังยิ้มหัวเราะล่าเลย <laughs> กูอดได้เลย 10,000 <laughs> อดได้จ้อยนะครับอดไปกระตุ้นเศรษฐกิจจ้อยนะอ้าว ผู้ใดได้บ้างครับ นะเอาพิมพ์กันมาบอกนะผู้ใดได้นะเงินหมื่นเนี่ยนะ โอ้ยรอกันตั้งว่าโดนใช่ไหม นะครับ นี่ก็ประกาศไปอย่างเนี่ยประกาศวันที่25ไม่ใช่ทำไมคุณยายก็ได้ ไอ้นี่ก่อน ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> นะฮะเอามีใครได้บ้างยังครับเงินหมื่น นะใครอายุ60ขึ้นไป แต่ว่าแม่แอดมินนี่ก็ไม่ได้ไปได้กับเขาหรอกเพราะอะไรครับใช้แอปไม่เป็น นะ ต้องไปโหลดแอปอะไรโอ้ใช้ไม่เป็นหรอกใช้ทีก็ต้องไปให้เขาช่วยดูต้องไปให้ร้านมือถือมันโหลดยังไง เราโหลดยังไงถ้าไม่เป็น นะขนาดโทรไลน์ท่านผู้ชม นะโทรเป็นมั่งไม่เป็นมั่งเดี๋ยวมันก็ขึ้นโทรเดี๋ยวขึ้นไม่โทรเดี๋ยวก็มีเสียงเดี๋ยวก็ไม่มีอะไรก็ไม่รู้ นี่แหละคน แก่คนผู้เฒ่าเป็นอย่างนี้ นะ นะครับ <coughs> นี่แหละฮะ มีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะ <laughs> แต่เขาประกาศ25ไม่ใช่เหรอแอดมินไม่แน่ใจนะหรือเขาประกาศไปแล้ว นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่ได้ มีเขาเรียกว่าอะไรมีส่วนเกี่ยวข้องนะเขาจะแจกอะไรก็ไม่ได้สนใจเขาหรอกไม่ได้อยากจะเอาอะไรเขา เนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นเงินลุงตู่ป่านนี้นะโอ้โห เงินคนแก่ใช่ไหมลุงตู่ได้แล้วแน่ๆนอนๆนะครับไม่เป็นไรฮะสมัยหน้าเลือกอีกนะเลือกอีกเงินดิจิตอล <laughs> หวังว่าจะได้เงินดิจิตอลเพิ่มนะสมัยหน้าก็หาเสียงเพิ่มอีกนะเราจะแจกเงินดิจิตอลอีก 50,000 บาทไปเลยนะเราพอถึงเวลาก็ค่อยๆเปลี่ยนลดเงื่อนไขลดเงื่อนไขไปเรื่อย อ๋อก็ไปแจกเฉพาะกลุ่มนั้นแจกเฉพาะกลุ่มนี้แจกนะ <laughs> เห็นไหมนี่แหละครับนักการเมืองมันหาเสียงมันก็หาไปทั่วนะ อย่าไปเชื่ออะไรมันมากนะพอถึงเวลาทำไม่ได้มันก็อ้างนู่นอ้างนี่ เห็นไหมเนี่ยวันดีคืนดีไม่รู้มันจะโดน อะไรนะ โดนยุติ การเป็นนายกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวพอโดนยุติไปก็อ้าวไปล้มเลิกกันลืมกันไปเหมือนเศรษฐานะ พอ เศรษฐาโดนปลดก็อ๋อลืมกันไปนโยบายลืมกันไปก็เปลี่ยนใหม่ ก็เป็นอย่างนั้นนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ